จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ อ่าครับ หลังจากที่ครั้งก่อนเราแกะเครื่องสีดำใสดำอ่าใสไปนะครับ วันนี้เราแกะ น้ำเงินใสฮะ ไม่รู้ว่าเรียกว่า Ocean Blue หรืออะไรสักอย่างกันแน่นะครับ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะครับ ก็จะแกะออกมาปัดฝุ่นนะฮะ เนี่ยพัดลมก็ฝุ่นเยอะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็อย่าลืมว่า การแกะนะฮะ ก็ แกะแล้วก็วางไว้ณตำแหน่งฮะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ น่า น่าจะเป็นญี่ปุ่นแหละ ไฟร้อยสิบ ต้องมีหม้อแปลง ครับ แล้วก็มาถึงตัวที่เป็นสติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้ ซึ่ง พี่โจ พี่โจซิดนีย์ครับ บอกว่าเอา ไดร้อนเป่าเอาฮะ มันจะลอกได้โดยไม่ขาด ผมก็ไม่รู้ดิ ขี้เกียจเป่าอ่ะ ไม่มีได ตัดเลยแล้วกัน ขี้เกียจฮะ ตัดไปเลย ตัดจะจะสดๆ <laughs> อ่า ตัดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ซีลนะฮะ ก็ตัดไปแล้วเรียบร้อย ก็ยก แล้วก็ถอยไปข้าง อ่า เลื่อนไปข้างหน้าครับผม ก็จะได้นี่ฝา ฝุ่นตึมเลย อ่า เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนฮะ ถึงจะถอดชิ้นส่วนออกมาได้ พัดลมจะมีน็อตตัวเดียวนะครับ ส่วนตรงที่ ใกล้กับปลั๊กไฟ ฮะ ตัว controller จะมีน็อตสองตัว อืมครับ นี่ก็ยกออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขั้วปลั๊กไฟครับ ก็กดแล้วถอดออกได้ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นฟิวส์ครับผม ฟิวส์ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้จะเป็น น็อตตรงแผง แผงไฟฮะ นะฮะ ฝุ่นมันจะเข้ามาเนี่ยฮะ เป็นตัวนี้เป็นตัวเชื่อมกับไฟแผงวงจรครับผม แล้วก็ยกขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยยกขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้เลย ตัว capacitor ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่จริงๆแล้ว อ่า มันรับได้แค่ร้อยนะครับ ถ้าเกินมันจะระเบิด ถ้า อ่า ตัวนี้เป็น อ่า ช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ ยกขึ้นตรงๆอย่างนี้ได้เลยครับ นี่ ก็แยกออกไปทำทำความสะอาด อ่า มันจะมีแผ่นพลาสติกนะครับ บังวงจรไว้อยู่ นะครับ เราสายพัดลมจะอยู่ตรงนี้ฮะ จะเป็นสติกเกอร์กระดาษนะฮะ แปะไว้เฉยๆ แล้วก็แงะแล้วก็ยกขึ้นมาครับผม ระวังสายขาดเพราะมันเล็ก นี่ครับ ยกอย่างนี้เลย เราต้องพลิกกลับด้านเดิม นะตัวนี้เป็น controller ครับ ฝุ่นเต็มเลย นี่ครับ แล้วก็ยก อ่า ตัวสวิตช์ออกอย่างนี้เลย เลื่อนขึ้นมาเนี่ยครับ พัดลมก็ยกได้เลย เพราะเมื่อกี้เราดึงสายออกแล้วนะครับ อ่า น่าจะเล็กพออ๋อ มีน็อตอีกตัวนะครับ ติดน็อตอีกหนึ่งตัวนี่ตัวนี้ มีหน้าไม่หลุด ลืม <coughs> อ่าครับ เนี่ยฮะ ยกขึ้นมาตรงๆ นี่แล้วก็เจอ motherboard แล้ว นี่ครับ ตัวนี้สายแพรเราแกะนี้เลย ยกขึ้น ดึงออกนี้นะครับ ง่ายๆ นี่ ส่วนตัวนี้ฮะ ก็นี่ครับ มีหนึ่ง ดึง เอ่อ ต้องยกอันนี้ขึ้นก่อน อ่ะ หนึ่ง นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟ สอง สัญญาณ สาม สี่ แล้วก็ ห้า ครับผม แค่นี้ เอ ตัวบอร์ดก็จะขึ้นมาฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวไดร์ ตัวไดร์โหฝุ่นตึมเลยฮะ อ่า ตัวนี้เป็น อ่า เนี่ย heatsink ยกออก ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ถ่าน สองศูนย์สามสอง เป็นถ่านนานาฬิกา อันนี้เป็นชิป Emotion Engine นะฮะ แล้วก็เป็นตัว อ่า จี เอส นี่คืออะไรวะ เป็นชิปของ Sony นะครับ นี่แหละ สองตัวนี้น่าจะเป็นแรมเนี่ยสองตัวนี้น่าจะเป็นแรม แล้วก็พวก capacitor อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราเอา อ่า เนี่ยครับ แปรงทาสีก็ได้ปัด เดี๋ยวผมไปปัดในห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ครับ หลังจากที่ปัดฝุ่นมาแล้ว ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ อ่า เป็นสภาพดี ดีเลย ในบรรดา อ่า แปดตัวที่ผมมีนะครับ ก็จะมีคราบฝุ่นบ้างนิดหน่อย ทำไม อ่า ก็ไหนๆเราแกะออกมาแล้วฮะ ก็อยากจะให้ทำความสะอาดหัวอ่านกันนะฮะ เราก็จะไขน็อตตรงนี้นะครับ ไขน็อตสองตัว ของเพื่อนๆมีอาการที่มันไม่อ่านแผ่นหรือว่าเคยอ่านแผ่นก๊อปได้ แล้วอยู่ดีๆก็อ่านไม่ได้นะฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหัวอ่านนี่แหละ ฝุ่นเข้าไปติดนะครับ วิธีฮะ ก็ไขน็อตออกสองตัวนั้น แล้วก็ ตัวนี้ฮะ จะยกออกได้เลย แต่ว่าต้องง้างนิดนึง อ๋อ รู้สึกมันจะมีแตกนะครับ แตก แต่ผมไม่ได้ทำแตกนะ มันอาจจะแตกอยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นสลักนะครับ ก็ต้อง เอ่อ เข้าไปงัดสลักมานิดนึง อ่า ครับผม แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ ครับ นี่เราก็จะเจอหัวอ่านนะฮะ ก็ฝุ่นเยอะอยู่ เดี๋ยวปัดฝุ่นอีกที แปรงสีฟันนะฮะ ก็จะเข้าได้ช่องได้ลึกกว่านะครับ ผมจะใช้แอลกอฮอล์สิริบัญชาครับผม อ่า ชุบก้านสำลีนะครับ เอาก้าน ก้านสำลีชุบแอลกอฮอล์สิริบัญชานะครับ แล้วก็สะบัดออกหน่อย ให้มันพอหมาดๆนะครับ อย่าให้มันเปียก แล้วก็นี่ครับ เราทำได้แค่นี้ครับ คือเช็ดเบาๆนะครับ เบาๆมือ เดี๋ยวเลนส์มันบอบบางนะฮะ เดี๋ยวมันจะพัง เช็ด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 ครับผม ก็ซับซับซับ อย่างเบามือนะฮะ อย่าไปใช้น้ำมันนะครับ มันอาจจะกัดได้ ผมไม่แน่ใจ แล้วฮะ พอเช็ดเสร็จก็เอามาเช็ดต่อ เช็ดไอ้นี่ เช็ดฝุ่นต่อได้เลยครับ ตามร่องต่างๆนะโอ้โหฝุ่นเพียบ เพิ่งเห็น ตัวรางก็ เนี่ยเลื่อนได้โอเค อ่ะ ยังยังไม่พูดถึงการจูนหัวอ่านนะ เพราะว่าผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องจูน กลับมาถึงตัวเมนบอร์ด PS2 ฮะ ปกติจะมีชิปแปลง ถ้ามีชิปแปลงเขาจะวางประมาณนี้ครับ วางใกล้ๆตรงรูนี้ แล้วก็มีสายสายสายมาต่อขั้วนี้ขั้วนี้ขั้วนี้อะไรเยอะแยะไปไปหมด ทีนี้ฮะผมก็จะ เช็ค ฝุ่นนะฮะ เช็ค แล้วก็จะประกอบกลับแล้ว ใส่นี้ก่อน ใส่ heatsink ไปก่อน อ่า แล้วเราค่อยพลิกมาอีกด้าน อ่า เราค่อยใส่อันนี้ แล้วก็ใส่ heatsink ด้านนี้ นี่ด้านนี้ แล้วทีนี้มันก็จะไปล็อกกระไดนะครับ นี่เอาไปเข้าล็อกกระไดครับผม เข้าล็อกกระไดนี่ นี่ ฮะ นี่ฮะก็จะเป็น เอ่อ เคส เอ่อ ใส่ฮาร์ดดิสก์ครับผม อ่า อืม ครับผม ใส่ปลั๊ก อืม แล้วก็พลิกด้านครับ อ่า มาเสียบไฟตรงนี้ อ่า แล้วก็แปะเทปไว้เหมือนเดิมฮะ อ่า ก็ไอ้นี่ครับ ตัว กั้น ตัวกั้นไม่ให้แผงวงจรไฟไปโดน อ่า ฮีทซิงค์ แล้วก็ขันน็อตฮะ จะได้ไม่ลืม อ่า เช็คให้แน่ใจครับว่าทุกอย่างอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ และที่ที่มันเคยอยู่ นะครับ แล้วก็ อ่า พลิกด้านนึง เออ ใช่ เนี่ยครับ ตัวนี้ไม่ได้ไขตัวนี้ นี่ เสียบไฟ แล้วก็วางลงไป ลงล็อกฮะ เพราะว่าตัวนี้มันจะล็อกกับ body ด้วย นะครับ น็อตสองตัวนี้จะล็อกกับ body ด้วย ตรงจอ controller ล็อกสองตัว น็อตสองตัว ตัวหลังจะเป็นพัดลมตัวเดียวคือตรงนี้ ตัวกลางตรงนี้ อ่า อ่า โอเค ทุกอย่างเข้าที่ของมันแล้วครับ อยู่ในที่ควรจะอยู่ ครับ แล้วก็หัน หน้าเดิม ขันน็อต มันจำได้ว่าน็อตสี่ตัวข้างนี้จะเป็นตัวยาวหมดนะฮะ ด้านนี้จะเป็นตัวสั้นหมด จะมีตัวที่อยู่ใกล้สวิตช์ตัวหนึ่งจะเป็นสีเงินนะ ที่เหลือจะเป็นสีดำหมดเลย อ่าครับ เรียบร้อยเหมือนเดิม สภาพดีเหมือนใหม่ ก็ถึงแม้อาจจะไม่สวยมากนัก แต่ก็ พอไหวครับ พอไหว พอไหว ใช้ได้อยู่ สวยอยู่ แต่ตัวนี้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ต้องแปลงก่อน ต้องผ่านหม้อแปลงไฟก่อน อ่า มาถึงตัวฮาร์ดดิสก์ครับผม ตัวฮาร์ดดิสก์ที่มาด้วยกับเขา อ่า ตัวนี้เป็น สี่สิบ กิกพร้อม อ่า ราง รางมาด้วย จริงสำหรับ Play สอง ผมว่า สี่สิบ กิกก็เหลือเฟือครับ ผมไม่ได้เล่นทุกเกมอ่ะ ผมใส่เฉพาะบางเกมที่เล่นประจำ แล้วก็มีตัว Network Adapter ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลงให้ดูด้วย แปลงให้เล่น Network Adapter ได้ ซึ่งตัว Network Adapter เป็นสีดำนะครับ ต่อกับฮาร์ดดิสก์แบบนี้ครับ นี่เข้าล็อกเข้าไปดี เพราะมีราง มีรางมาด้วย เข้าล็อกเข้าไปดี แล้วก็นี่ครับ ใส่ไปในช่องเขาอ่า เขาก็จะมีขั้วของเขาฮะ เสียบพอดี นี่ ซึ่งผมไขแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวต้องถอดออกมาทำ อ่า ครับผมก็จะ หนักๆหน่อย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปถึง อ่า ขั้นเตรียมการ ขั้นเตรียมการทำฮาร์ดดิสก์ เดี๋ยวไว้มาชมกันถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช JOOKKUI Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์